สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ สำหรับชาวราศีเมถุนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีเมถุนนะ โอ้ <laughs> ได้ไพ่ The Star นะ The Star นี่ก็ไพ่แห่งความหวังนะจริงๆแล้วนะ แสดงว่าคงมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เราเกิดขึ้นในชีวิตเรานี่แหละนะไพ่สิบถ้วยมาแล้ว หวังว่าจะให้มันสำเร็จ อืม เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ชาวราศีเมถุนที่อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเนี่ย ต้อง ไม่ย่อท้อนะคะ ต้องไม่ท้อแท้นะ บอกไว้ก่อนนะ มันจะมีโอกาสสำเร็จได้นะคะ ต้องสู้นะ คุณรักใครคุณชอบใครคุณต้องบอกเขา กล้าคุยกับเขานะ ด้านได้อดจำไว้ ลำบากมาก เรื่องของความรักบางทีแล้วต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ เนี่ย เนี่ย โอ้โห มีทั้ง Chariot มีทั้งนี่ คือมีคนในฝันน่ะ มีคนที่ตัวเองชอบ มีคนที่ตัวเองรัก อืม นะคะ เป็นคนที่ตัวเองมุ่งหวัง แต่ต้องพยายาม พยายาม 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 พยายามนะคะ ไพ่พยายามเยอะมาก อืม พยายามหนักมาก เอาดีๆนะ ชาวราศีเมถุนคะ คนคนนี้ที่คุณอยากจะได้เนี่ย ไม่ได้มาได้ง่ายๆนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ใช่คนเดียวที่พยายาม บางทีเขาเรียกอะไร คือมันมีไพ่เหนื่อย ไพ่หนัก ไพ่ท้อแท้ขึ้นมาหมดเลยนะคะ ไม่สำเร็จสักทีนะ บางคนบอกว่า คือจริงๆแล้วเนี่ย จะบอกอย่างนี้นะคะ คือ ลักษณะของไพ่เนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า มันเหนื่อยหน่าย มันพยายามแล้วมันก็ดูแล้วแบบมันช่างห่างไกลอะ The Star เนี่ยคือความหวัง เหมือนคนกำลังไขว่คว้าหาดวงดาวอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะ มันให้ความรู้สึกว่าเหนื่อยมาก ลำบากมาก พยายามมาก จนรู้สึกแบบไม่เอาละ คือไพ่แปดถ้วยเป็นไพ่แบบ ละทิ้งอะ อะไรที่มันเก่าๆ อะไรที่มันเดิมๆนะคะ อะไรที่มันดูยากๆนะคะ บางทีมันอาจจะหมายถึงว่าเฮ้ยใคร คือ คือจริงๆอ่ะ มันไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ที่บอกเรื่องของความพยายามอยู่แล้วนะ ทั้งเก้าไม้เท้า สิบไม้เท้าเนี่ย เป็นตัวที่เรารู้สึกว่าเราพยายามเต็มที่แล้วนะ มัน มันไม่ไหวจริงๆ อะไรเงี้ย แต่เราก็ชอบเขานะ อะไรเงี้ย สิ่งที่เราทุ่มเทไปมันได้ผลกลับมาน้อยนิดมาก ดูเหมือนผู้หญิงก็ ไม่ค่อยจะมีใจสักเท่าไหร่อะไรประมาณแต่จริงไปไพ่ควีนนะตัวเองควีนถ้วยนะ เพราะฉะนั้นพินขวด <laughs> Queen of Cup นะคะ ควีนถือถ้วยเนี่ยบางทีเนี่ยที่อาจจะเป็นประเภทที่เอาแต่ใจตัวเองก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณกำลังพยายามอยู่เนี่ยคุณไปผิดทางหรือเปล่าต้องถามตัวเองก่อน นะคะ สำคัญมากนะ บางทีอ่ะคุณอาจจะพยายามผิดวิธีก็ได้ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ แต่ถ้วยไปละทิ้งอ่ะอะไรเดิมๆอะไรเก่าๆนะคะ บางทีเนี่ยคือวิธีการเดิมๆที่เราใช้อ่ะ มันไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนนะจ๊ะ สิ่งที่มันจะสำเร็จบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ คือไพ่ Chariot เป็นไพ่ที่บอกเรื่องของชัยชนะนะแต่เป็นชัยชนะที่ได้มาด้วยความยากลำบาก นะคะเป็นชัยชนะที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะแปลว่าคุณเนี่ยจะต้องมีความเด็ดขาดในตัวเองนะคะต้องเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วต้องมีความเป็นผู้นำสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่แบบผู้หญิงเขาอาจจะชอบคนลักษณะนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะ อืม เพราะผู้หญิงที่เนี่ยไพ่คุณภาพของไพ่ควีนตัวนี้คือเป็นผู้หญิงอ่อนโยนนุ่มนวลนะคะเพราะฉะนั้นเขาชอบผู้ชายที่บึกบึนและแข็งแรง protection ได้อะไรประมาณนั้นนะคะก็จะชอบลักษณะแบบนั้น <laughs> แล้วเราเป็นแบบนั้นเปล่า คุณอาจจะเป็นประเภทแบบอบอุ่นน่ารักมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ไม่ได้ใจเขาอะ <laughs> นะเอานะเอาเป็นว่านะถ้าถ้าจีบไม่สำเร็จเนี่ยต้องเปลี่ยนวิธีนะคะ คุณต้องแบบเขาเรียกอะไรลูกเขาลูกเรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอะต้องเป็นแบบนั้น นะมันถึงจะมีโอกาสสำเร็จถามว่ามีโอกาสสำเร็จไหมมีนะได้เฉลี่ยแล้วไงเห็นป่ะ นะคะแต่คุณต้องคุณได้ตัวนี้ด้วยเพราะนั้นเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนนะวิธีการจีบอะ เปลี่ยนวิธีใหม่นะคะ แบบนี้มีโอกาสได้ นะคะอย่าใช้วิธีเดิมนะ ก็อะไรที่เขาไม่ชอบอะอะไรที่เขาไม่ชอบก็อย่าไปดันทุลังดิ ใช่ป่ะ อะไรที่เขาไม่ชอบก็อย่าไม่อย่าไปทำนะ แบบนี้ได้นะคะเรื่องของความรักเนี่ยจริงๆไพ่ The Lovers มันก็ดีนะเป็นไพ่ เอ่อที่บอกว่าสำหรับคนโสดนี่คือเจอคนเนี่ยคนที่อยากจะได้คนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่รู้นะว่าไม่ไม่ง่าย นะแต่พยายามนะไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่บอกเรื่องของความพยายามนะ เห็นไหมคุณมีไพ่พยายามเยอะนะเนี่ย ไพ่นี่จริงๆก็ต้องพยายามนะถึงจะสำเร็จไพ่สิบถ้วยเนี่ยนะคะสิบถ้วยไม่ได้มาง่ายๆนะ อืม ไม่ได้หมายความว่าใครๆได้สิบถ้วยแล้วต้องมีความสุขอุ้ยต้องสำเร็จ ไม่ใช่นะคะไพ่สิบถ้วยเนี่ยไม่ได้บอกว่าคุณต้องพยายามมากๆต้องมีความตั้งใจจริงๆนะคุณถึงจะได้มันมานะคะ ไม่ใช่แบบเปิดปุ๊บแล้วจะแฮปปี้มีความสุขเลยไม่ใช่หรอกนะ โดยเฉพาะมาเป็นอุปสรรคนี่ยิ่งยิ่งทวีคูณเข้าไปอีกนะคะนั่นแปลว่าถ้าคุณอยากจะมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขอยากจะได้แฟนดีๆนะอยากจะได้ผู้หญิงดีๆมาในชีวิตอยากจะเจอรักแท้เนี่ย พยายาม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  นึกออกไหมพยายามถึงจะสำเร็จ <laughs> เห็นไหมความพยายามของคุณมันเยอะขนาดไหนเนี่ย <laughs> มันขึ้นมาเยอะมากนั่นแปลว่าอะไร แปลว่าคุณอยากจะยังพยายามไม่พอไง ใช่ไหมคะเวลาที่ไพ่มันขึ้นมาเยอะเนี่ย นะคะอย่าเพิ่งท้อแท้นะไม่ใช่แบบทำอะไรนิดหน่อยๆพอไม่สำเร็จแล้วก็ว่าไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย ไม่ได้นะคะแบบนั้นก็แบบนั้นจะไม่ได้เลยนะคะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตเราเราจะมีความสุขหรือไม่มันก็อยู่กับความพยายามและทุ่มเทของเรามีมากแค่ไหนด้วยนะ บางทีอ่ะคุณเชื่อไหมบางทีทำงานว่าเหนื่อยแล้วเนี่ยจีบ จีบสาวมันเหนื่อยกว่านะ ทุ่มเทการทำงานยังไม่เท่ากับทุ่มเทเวลาให้กับการจีบสาวเลยการหาแฟนเนี่ย เหนื่อยกว่าอีก ใช่ไหมเพราะอะไร เพราะกว่าจะได้ใจเขาอะ มันไม่ง่ายไง เออ เราต้องการใจใช่ไหมต้องการความรู้สึกที่แท้จริงความรักที่แท้จริงเห็นปะ The Lover เนี่ยสิ่งที่คุณอยากได้คือรักแท้ นะคะเพราะรักแท้นี่คือบางทีเนี่ยนะคะบางคนแบบ คืออะไรที่มันได้มาง่ายๆมันจะไปง่ายๆนะ แต่อะไรที่มันได้มาด้วยความพยายามมันจะอยู่กับเราอีกนานไพ่สิบถ้วยถึงแม้ว่าจะพยายาม หนักๆนะแต่มันคือความสุข สุดสุดยอดแล้วเข้าใจป่ะ เออเพราะฉะนั้นรักแท้เนี่ยมันไม่มาง่ายหรอกแต่เมื่อมันมาแล้วเมื่อได้แล้วเนี่ยโอ้คุณจะมีชีวิตที่มีความสุขจริงแท้จริงนะคะ ก็เป็นไพ่สุดยอดของความสุขแล้วคุณจะเอาอะไรอ่ะใช่ป่ะมันถึงไม่ง่ายไงแต่ความสำเร็จมันมีนะเพราะฉะนั้นก็พยายามค่ะชาวราศีเมถุนนะคะเรื่องของความรักเมื่อใดก็ตามที่คุณพยายามและไม่ย่อท้อกับมันไม่ย่อท้ออุปสรรคได้เจอแน่นอน มีความสุขแน่นอนนะจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ สำหรับคนโสดก็เช่นเดียวกันนะคนโสดก็ไม่ได้แบบว่าโอ้ต้องแบบ จริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณจะมีแฟนแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ต่างกันเลย <laughs> มีแฟนแล้วก็ต้องเอาจกใจเขานะ <laughs> นะก็ต้องพยายามด้วยนะโสดก็ต้องพยายามหนักอย่างที่บอกไงยิ่งพยายามกว่าจะได้ นะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นบางคนบอกว่าเฮ้ยไอ้พยายามนี่คือแล้วผู้หญิงผู้ชายมันต่างกันไหม ไม่ต่าง อืมในเรื่องของความรักนี่คือคุณต้องเข้าใจคือแปดเหรียญมันเป็นตัวบอกมันพยายามฝ่ายเดียวเพราะถ้าคุณเป็นผู้หญิงไม่คุณต้องพยายามเข้าหาผู้ชายนะ เออ นะสิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงแบบนี้ผู้ชายเขาชอบ บางทีเนี่ยบอกเลยนะมันต้องมี จริตนิดนึง นะจ๊ะ ต้องมีจริตต้องมีมารยา นะคะคุณเชื่อหรือไม่ว่าผู้ชายเนี่ยร้อยทั้งร้อยคือจริงๆไม่ใช่ว่าจะร้อยทั้งร้อยแต่ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบนะ ชอบให้ผู้หญิงมีจริตบ้างนะคะบางทีคือแบบ ออเซาะบ้างเอาอกเอาใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะไม่ใช่ คือใช้คำว่าบ้างถูกไหมคะไม่ได้แบบว่าเราต้องเป็นคนแบบนั้นแต่ว่าคือเขาชอบผู้หญิงอ่อนหวานผู้ชายเพราะผู้ชายชอบหมดเลย ตาย หมดเชื่อเหอะได้หมดนะคะแต่ว่าไอ้ สิ่งที่เราทำถ้าเราทำว่าด้วยความจริงใจเขาจะยิ่งชอบเป็นพิเศษ ถูกไหมเขาจะยิ่งเป็นปลื้มเขาจะยิ่งแบบ หลงเลยอะไรนึกออกไหมคะ เออร้อยทั้งร้อยเนี่ยมารยาหญิงอ่ะนั่นแหละใช้ได้หมดค่ะคุณค่ะนั่นนั่นคือความแตกต่างนะคือผู้ชายอยากได้แต่เขาก็แต่คือจริตมารยามีอ่ะดีแต่ว่ามันก็ต้องจริงใจคือรักเขาจริงๆอ่ะใช่ไหมคะไม่ใช่แบบว่าถ้าตอแหลมามันก็ไม่ไหวนะผู้ชายมันก็ดูออกแล้วถ้าพูดถึงนะแต่เขาก็ชอบผู้หญิงที่เอาหัวใจอะไรเงี้ยดูแล take care อย่างเงี้ยนะคะเขาก็ชอบผู้หญิงแบบเนี้ยผู้ชายอยากได้อย่างนี้ทั้งนั้นแหละเอาดีๆนะคะเวลาทำงานเหนื่อยๆมาแหมอยากให้แฟนเราเอาใจนึกออกไหมเป็นแบบนั้นแล้วคุณทำป่ะล่ะประเด็น ถ้าเราทำให้เนี่ยเขารักตายเลย อืมก็จะเป็นงั้นแหละค่ะ ถูกไหมผู้ชายนี่เหนื่อยมาโอ้ทำงานเหนื่อยๆผู้หญิงกลับมาบ้านเป็นยังไงบ้างถามนิดเอาใจนู่นนี่หิวไหมนู่นอะไรเงี้ยใส่ใจเขาแค่นี้นะโอ้เขาก็รักตายแล้ว แบบนี้เขาให้เขายิ่งทำให้เขาให้ความรู้สึกว่าเออเนี่ยเขาแบบเหนื่อยไปทั้งวันแล้วเขาก็จะทำเต็มที่เพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเขาก็ยิ่งรักเรามากขึ้นก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความรักบางทีนอกจากนี้ยังหมายถึงคู่ทุกคู่ยากได้ด้วยนะเนี่ยเรื่องความรักอะบางทีชาวราศีเมถุนบางคู่นี่คือแบบลำบากมาด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย ด้วยนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่แบบว่ากว่าจะได้คู่ชีวิตที่ดีอย่างเงี้ยนะคะ คือมันเหนื่อย นะคะแต่เมื่อคุณได้แล้วเนี่ยคู่ชีวิตก็จะส่งเสริมเรานะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั้นก็ถ้าเป็นผู้ชายก็ทุ่มเทเรื่องการทำงานเรื่องของเนี่ยความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำผู้หญิงเขาสนอกสนใจเรามากขึ้นนะคะในขณะเดียวกันถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคือความเอาหัวใจมันต้องมีนะคะผู้ชายก็เป็นผู้นำครอบครัวเขาทำงานหนักบางทีเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยใส่ใจ take care อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแค่นี้จบเรื่องความรักไม่มีอะไรเลยนะคะมีแค่นี้จริงๆนะคะถ้าเกิดทั้งคู่นี่เข้าใจกันเนี่ย ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะแบบจะเป็นคู่ที่ดีมากเห็นไหมบอกคู่ที่ดีเนี่ยคู่ในฝันเนี่ยตัวเอง นะคะ คือดีอะเอาง่ายๆเรื่องแต่อย่างที่บอกมันมันไม่ได้มาง่ายๆนะความรักอะ บางคนนี่แบบต้องใช้เวลานานมากกว่าจะสำเร็จกว่าจะมีความสุขเนี่ยเห็นปะ ใช้เวลานานมากเลยนะกว่าคุณจะสำเร็จนานมาก แต่มีความสุขไหมมีเพราะฉะนั้นชีวิตคู่ของชาวราศีเมถุนเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะมีชีวิตที่มีความสุข แต่มันก็เต็มไปด้วยอุปสรรคและขวากหนามนะคะเพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้นะคะพยายามค่ะความพยายามจะทำให้ ชีวิตเรามีความสุขได้นะคะ มีแค่นั้นจริงนะ อ่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากนะสำหรับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ